ฮะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแต่เมืองไทยเมืองลาวเมืองนอกพี่น้องเอ้ย
โย
สวัสดีป่าลุง
พอดีสิไปธุระก็เลยแหวะเอาหมี่ขัวมาฝากน้องเตา
อ่า
เอาเพิ่นลงมาแน่ เอาน้องเตาลงมาเอาแนวกินแน่ลูก
มาเอานี่เลยนะหมักกินนี่นะ เอา แน่นั่นแหละเพิ่น
นี่นี่ที่เสียงฟ้า ที่อยู่สอบ
นะ เออ
เตาเอ้ยลงมาเอานี่ลูกไปไหม พุ่งอื่นมาเบิ่งกันแล้วงามพี่น้องซองหนา
ผู้อื่นอันตัวน่ะบ่
อืม
ได้สามผู้
ข้างในบ่
ห้อยข้างในแล้วเพิ่นถิ่มเฮากลางคันเฮาไปเห็น เอาขึ้นปูนให้แล้วตั้งหากบ่แล้วเลย ไปเอาแล้ว
เอ้ย
นี่จะได้สร้าง
เตาเอ้ย ลงมาลูกลงมา
มาสอบ
เอาไปไป มาไอ้แท็กหน่อยเร็วๆ อุ้ยคือได้สูตรงามแท้เฮ้ย
น้องกลางทางหรือบ่ยังก็เพลงนี้
แต่
แม่สิพาไปเก็บบักแตงนะใช้เก็บบักแตงมาให้สาวกินอยู่บ่มื้อนั่นน่ะกินหมดแหละ
เออบนนี้ลงเก็บเดียวกันเดียวกัน ให้อันเก่งสี่ห้าหน่วย
อ๋อ
นี่เขาจะนำมาเฮือนเสียนะมันดูเอาหน้ามันยังนะ
เนี่ยซื้อรถมาได้หั่นน่ะ
อืมนอนนี่แหละ
ไปไว้ลงมา
มา
เอาไว้ไว้ โอ้
ลุงเอาอีกแล้ว
เตาเอ้ยจะเป็นศาสตร์มึงนี่กันเนาะ
เก็บมาทำไมเต็มไปสนุกสบายให้เพิ่นนะ
ยังบ่สับ
มันก็ได้บุญกันนั่นแหละมันว่า
บักอันนั้นเออบักอันนั้น
หนารถผู้ได้อันนั้นขั้นบางใหญ่นะตารางนะ มาเตา
ยังบ่สับบักตา บักตาว่าตีกล้อง
มึงบ่ลงมากูขึ้นไปหามึงเองก็ได้นะ
เหียดโลก
เป็นอะไรแท้เดี๋ยวนี้บ่
อย่านะแม่
ไป
อีได้
ไปเอารถดำไป เช้าไปซื้อรถดำให้ ไปยุ
นี่เอามีนี่
พังพังสิเช้า
อืม
เช้าสิว่าห้ามสิเอายุ
ได้เอามีมาให้นะ
หือ
บอก
บ่เอาป้าเหือมันแตก
อย่าอย่างกัน
เหือเต็มที่อยู่อมยังอันนั้นน่ะ กินข้าวเช้าหรือบ่ หึ
ข้าวเออมันกินแล้วซื้อไข่มาต้มให้คน
เออให้มันกินเลิศไข่นะดีไข่
น้องเอื้อยอยู่เพื่อนเอื้อยมิ้วหู
อืม ไปลงไปกินหมี่กับสาวจังขึ้นมาใหม่ไป
เตาเอาแล้วเตาให้ลุงกินน้ำ
หือ
เจ้า
กินเบิดแล้วเด้อลุงเด้อมันบ่ลงมาซ้ำพี่น้องเอ้ยมากอกสิหีดมันคาเฮือนนี่แหละ นี่เด้
ทางเขา
ได้ดอกไม้ได้ยังกินแล้วบัดนี้
คุณเย็นเอออันอันนั้น แกงหน่อไม้มือ
หนึ่งข่าวบ่นั่นน่ะ
เออบ่ได้อันอุ่นไข่เย็นมันมาพอแล้วใหม่
อืม
ใส่เด้อโอ้ยอันนี้ก็โอ้บ่รู้
ลูกอีพี่ว่า
อีหมอนี่ล่ะเออ
ย่าน
รู้น่ะ
ลูกไส้ข่อยนี้ผัดข่อยเจ้าคือบ่ย่านสะบ่
อ่า
ลุง
เออเรื่องน่ะ
ลุงเอ้า
น่ะน่ะ ห้าม
โอ้ยบักหมามึงเอ้ย
อ้ายอีละบัดนี้
พัดมีโลหนึ่งก็แบ่งให้
อ่า
อีล้ออยู่เฮือนน่ะก็ออกมาให้พออยู่หน้าแน่
พัดเองเหรอวะ
พัดเองค่ะจักแซ่บบ่แซ่บพัดครั้งแรกนะคะบ่เคยพัดจักเถื่อ
อืม
ต้องดึงออกมาก่อน
จะเสพอยู่
อืมบ่เคยพัดจักเถื่อ
สีสัตว์
มัดไว้บ่ โอ้ยมัดไว้ลิ
พุ่งอื่นว่าสันได้ซ้ำหนาพี่น้อง ก็เพราะว่าสั่งไว้ให้มายามแลงเนาะค่ะผัดมาเอาหมี่มาส่งให้ตอนเช้าเนาะเขามายามแลงก็สิอยากห่วย พุ่งอื่นตอนแลงเด้อว่าซั่น
ผู้อื่นตอนแรกนี่ว่า
ก็มาพุ่งอื่นตอนเช้ากันนี่ได้แล้วสามหนาทางในพี่น้อง
มีผู้อื่นอีกวะเขาก็ ผู้อื่นก็คือที่แล้วทั้งหลัง รอบรอบรอบหลังรอบหลังเนาะ
แล้วนี่คือรถเก่า ไป
แน่นอนนั่นแล้วบ่พุ่งพุ่งมือ
นี่นี่อันนี้ไปเท่านี้
เอาเบิ่งเฮือนงามบ่ เป็นได้งามอยู่บ่ เอามีขัวมาฝากน้องเตาแต่น้องเตานะผู้หนังเหาะเหือสัตว์อยู่เทิงผู้ เอาลูกศิษย์ไปหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องไง
บ่ทันได้กินของเขาอย่างว่าจะไปตามมันมันไปเตลิดตะเลินได้มัน
อืม ก็อย่าแล้ว
กำลังจับ
คนหมักไปหาอยู่หากิน
อืม
มื้อนี้ฮักก็เฮ็ดหยังแหน่นี่
มื้อนี้วะ พรใช้เลยกะครับกระสาว เพราะว่าเพิ่น ผู้เพิ่นก็ ยามเช้าก็เอางัวเอาหม้อออกแน่งัวลาย
ก็คอยเฮ็ดไปหั่นแหละเร่งไล่ก็เมื่อยแล้วก็งานมันสิออกแบบบ่งามเนาะคอยเฮ็ดไปหั่นแหละอืม
ก็ แน่นอนแน่นอน เขาเฮ็ดส่ำกำลังเขา
ว่ากัน เร่งไล่มันก็เมื่อยตัวเองงานมันก็สิออกมาบ่ดีก็คอยเฮ็ดไปแล้วก็ลำไปหม้องใด
อ่ะ งามงามงามบ่งามก็เบิ่งเอาทางหน้าแล้วตัวอย่างก็
อืม อืมอืม
จะแต่งว่าเออคือคืออยู่ภายแน่
ข้างหน้า เอามา
งามนะพัดมันแหละที่ยังอยู่ห่างอยู่ห่าง
เออ
ดาบแล้ว แก้วยังไม่ได้เสร็จ มีเสร็จเลยแก้ว มาทั้งอันนี้เสร็จมา คนที่ลงลงอยู่ได้เนาะ
โอ้โอ้โอ้เซ นี่แหละพี่น้องมันก็ลงมาตรวจมาเสกมาเบิ่ง
บอกเลย
นั่นน่ะแนวนี้เนาะพี่น้องโอ้ห้องน้ำยังคือแตกมาอยู่มาง่าอยู่นะ งามบ่ฮะเมือนบักเตา หึ
งาม
งาม อยากได้บ่
อืม
อยากได้แบบนี้บ่
บ่
อยากได้แบบนี้ก็ไปหาเงินมาปลูกอยู่หน้าทรายเฮา
และ
งามบ่ค่ะพี่น้องเฮ้ยเป็น
แนวใดสิ
อ้าวเนอะ
ได้เฮ้ย ตกลงจะอดกินได้ไหมคะกินอ่างมันหล่นลุงหันมาพี่ลุง
กินไปแต่ละนี้
ลุงเอ้ยหันมาหาสาวพี่ลุงกันนานโน
น่ะ คนนี้น่ะกินบ่อ่านอันนั้นนั่น
เอ อมึงดูผู้แซ่บบ่ลูก
เงาะ
ตัวเดียวมาผู้เดียว
ลุงเอ้ยหันหน้ามาหาสาวพี่นะ เตาเอ้ย
เอาลูกอ่ะ
เตา
นี่โอ้ยกัดนี่นะ
น้อยพวกมาจักแตงเอาให้มันละลายโลดซะ
ฮะ
กินอะไรแกงเห็ด
อืม
เอาไว้ลูกเอาไว้ เอาไว้ไว้ไว้ โอ้ยสาวอุตส่าห์เขาครัวแต่เช้าผู้
อืม
ผัดหมี่มาให้กินเพราะว่าบ่กิน
เห็นได้ลูก
เทื่อหน้าสิบ่เอาหยังมาให้กิน
อืม ของอ้ายเออบักหลายอยากยุบบ่
อืม
อายุบซะ
เอา น้องก็อยากได้หลายบาท โอ้ยโหลดผู้ใดเนาะนี่เนาะหึ โอ้ยเมื่อยได้เตา
เอาเบิ่งได้ลูกนะ
เตากูบ่ทันกินข้าวเช้าได้เตา
อ่า
กูเมื่อยได้เตา
ใช่
กูจะขึ้นเมืองสิไปธุระหน่อยหนึ่งไปกับลูกชายแหละพี่น้องเอ้ย กะแหวมา
เอาเลี้ยวหาแต่เช้าหาไง
แซ่บบ่ลูก
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเห็นตาหยืดเมาหยืดเมา
แต่อืมปูกระโดดกระโดดอยู่ลูกตัวมาใส่
อื มเอื้อยเดือนเอื้อยดาวไปใส่
ไปเรื่อยๆอืมนิ้ว
ไปเล่นน้ำหนองอะนะบ่ อืมไปเล่นน้ำหนองมิวผู้ใดผูก ผูกอยู่เฮือนหลังผูกพี่น้อง พูนผูกเห็นหนังหัวจุ่มกันอยู่
บัดนี้
เดือนเอ้ยดาวเอ้ย บ่ได้ยินดอก แน่มาเลยมาพี่มาพี่
อุ้ยจะเห็นได้ลูกมันเหี่ยได้
อืมลูกมาเลย
อืมเสะเอ้ยไปชื่อในตลาดนะ อืม
<laughs> แซ่บป่ะจ๊ะ <laughs> กูก็เห็นจักเถื่อสูตรมั่ว
อืมแลกเลยขึ้นมาเลยละ
แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่
เห็นบ่
โดยด้วยฮะงึกหัวอะก็ได้อะแซ่บบ่
ดูอยู่ทีเดียว
ลุง
อืม
เอา อีหยังบาดนี่
มันเลี้ยวไป ไปตรงที่ไหน
อืม
โอ้มันก็
ไผจะไปหาหน่อไม้พอลูกสีนะ
อ่าอ่ามันละ
อืมเออเพิ่นดูหาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไป ไปนั่งไปสนามนั่งตกไป
อืม
ไปดู นั่งเดือนเพิ่นแม่สบายดีปะลุง
ผมเจ้านะลูก <laughs> มาแต่ใส เดือนเอ้ยอุ้มน้องลงมาในลูก
อ่า
มันมาอยู่ดอกคันเอื้อยมันอยู่อะนะมันอยากให้เอื้อยมันมาแต่หึง เออยันงูได้ลงมาแต่เสาหั่นน่ะ
นั่นน่ะ จะไปทางไหนแล้ว
เสาตัวนี้แล้วตัวเว้านำเฮาว่ากับกูอยู่ในต้นไม้นะ
อ่า
อุ้มน้องลงมาเออหั่นเดมันอยากให้เอื้อยมันมาแต่หึงอ่ะโก้ย น่ะ
เออมาที่ลง
เอาน้องนั่งลงลูก
เออจ้าในร้อยแล้ว
อืมมันอยากให้น้องมันเอื้อยมันมาแต่เฮิงเตาน่ะ
อืม
นั่นเดเออลูกกู อยากให้เอื้อยมาแต่เฮิงซะโอ้ย
การมือว่านะคะทางแล้วให้ใส่ให้อันมันลำสาวทอนมัน
เอาโคมัน
ใช่ยัง
ใช่ฮะ
ไม่ใช่อันนี้
เออใส่ลูก
อืมอันนี้อื
ใส่ลูกนะ
ม
สาวทอน
อืม อืมอาชีพมันก็แซ่บอยู่บ่สาวเฮ็ดเองได้ เอ้ย <laughs> มายิ้มมาอีก
ยิ้มน้อยเดียว ยิ้มยิ้มน้อยเดียวนี่ฮะฮะ
อืม อันน่ะ
โอ้
โอ้ย มายิ้มใส่เป็นบักลุง
ใช้ว่าบ่วง
โอ้ยเตากูน่ะอยากให้เอื้อยมาแต่หึง
อืมเออเอื้อของพ่อ
เอื้อยเดือนก็บ่ได้เห็นนะเช้ามาน่ะก็บ่มาถ้าให้เช้าอื่น
บอยออกไปมันในอีหลีเนาะฝรั่งคำจะมาจนมืด
อืม
พากันโสดมาตำโพ ฮะ
นั่งดีๆนี่ติอย่านั่งปั้นผู้หญิงหลายอีเต๋านั่งคัดตะหมาดติลูก
อืม อืม
อีเต๋า
อืม
ใส่เอื้อยนะท่านน่ะกินพอคำบ่
อืมไปยัง
ซีมและ
ซื้อมาได้ก็ลูก
ท่านละซีมโอ้ยมาแต่ป้อนน้อง
ไปซื้อมา
อืมมันยังให้น้องเอื้อเดือนมาแต่เฮิงอืมเอาคำใหญ่ๆแล้วลูกเออหันเด้
อืม ฮะ
อืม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 
เออเออ อืม
โอ้ย กูเลยเฮ็ดหยังได้กินหยังกูก็คิดฮอดสู่
เออ อ่า
กูหักสร้างบักเตาสิเอาหยังมาให้กินก็ได้ <laughs> เอาพี่น้องสิว่าเนาะสั่งมันบ่เว้านำ
อยากนะวันเนาะ เอามันว่าว่าถ้าลูกเอาหมักแตงกับลิ้นน้ำหมักเต็ม
ใส่มักแตงมักหำไปเอานะมาให้สาวอยู่บ่
มาม่ามันมันแม่ต้องไปเสียลูกสบาย
เบิดเรียบร้อย โอ้ย
มันจะลูกสบายคนนะมันก็ได้บุญเหมือนกันนั่นแหละอันโยกเพิ่นซะบักลาย
อืม อืมก็แม่นให้มึงบ่ได้ลงมึงก็ให้เราเอาลง
อ่า มันจะหน่วยใหญ่กว่าอีกแล้วปลูกเองเฮ้ย
มื้อนี้ก็พรุ่งอื่นก็มาเบิ่งกะ คือได้ตามหวังพี่น้องเอ้ย ทางในด้านหนึ่งทางนอกสองด้านเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งเฮือนหน่อยๆแล้วก็มา เอาแนวแซ่บมาให้เด็กน้อยกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
อ่ะกินแล้วก็มาต้ม
ไอ้เขียนไปเป็นนาย
สุดฝาแล้วโจรเนี่ยจกมาหนึ่งเวิร์ดเลยเลือกกันเลย
โอ้ที่คำใหญ่อะไร
แม่
อืมอืมอืม
อืมอันนั้นนั่นนั่น อืม
นั่งดีๆหน่อยติ เว้าพันแห่งกับอีเตาบาน
นั่งคัตมาเต้า
อืมนะคาตาหมามึงดูคือน้องลุงนะ
อืม
ก็อะไรอยากหัวนะนะนะซู
เนี่ย
เดี๋ยว
อะไรอย่างนั้นนะนะนะ
อืม
โอ้ยก็อะไรกับหัว นะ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 แห่งกับหัว
อืม เนี่ยครับเห็นหัวเนาะ
โอ้ ยกูก็เมื่อยให้อ่อยให้กันได้เตาเอ้ย
ยังยังยังกัน
มันจะคาคอได้ฮะลูกพอจะไปนอนกิน มันจะเป็นงูเขียวลูกลูกลูกงูเขียวจะมาเกี่ยวนอนกิน
อืม แล้วก็เห็นหยิบเป็นหัวเนาะ
ลุก นอนกินน่ะคาร่ามงูเขียวจะมาเกี่ยว
อืม
งูมันจะไต่ขึ้นมาตามเสาเนี่ยมาเกี่ยว
อืมนั่งกินของอิงเอื่อยเลย
ลุกลุกแล้วไหมลุกกินดี
เบิ่งดู
ๆน่ะจะได้มันก็ยิ้มอีกด้านนั่นน่ะน่ะ
อืม
ป้าถึงสิเบิดแล้วคราวเดียว
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นว่าอะไรเขาพัดมันบอก
อืม เออเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ
นี่นะ
อืมกินเฉยอ่ะ
เออ
อืม
นี่เด้อ เบิ่งไอ้สิก่อน
บักเต้ายิ้มให้น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อืม
เดี๋ยวจะอาบน้ำอืม
ยุบโลดเดือนเอ้ยบ่ต้องใส่บ่วงก็ได้ลูก
มือเปิด
เออ
อืมจะได้ก็กินเส้นผมอันนางอันนั้นเพิ่นน่ะ
อืม แม่มันมัดแม่บ่มัด
อืม กินแล้วให้แม่มัดผมให้
อืม
น้องพัดแล้วน้องกระทินกับน้องดีแท็กก็เอาไปกินพุ่นละถ้วยละถ้วยโอ้แซ่บเพิ่นว่า
เสะมันยังวะ
อืม
แสดงว่ามีหน้าเออเอาลูก
อืม ก็สูตรมั่วแหละกูก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
น่ะ อืม โอ้ อืม
เขาได้เฮ็ดปวกได้
บ่
อืม แม่ตาโทรมาเมื่อเช้านี่มันได้เฮ็ดปวกว่าซั่น
อืม บ่
หมู่หนึ่งว่าซั่นครับบ่หลายว่าซั่นพอดีอ้อ
อ่า
อืม
จะเพิ่นนี่ก็ไปเลยครับ
ว่าให้พอลูกสี่บ่อยู่เฮือนอีกแล้ว
อืม
นี่ก็ยังบ่อยู่ไปหาอยู่หากินหาหน่อไม้หัวมัน
พี่กำลังทอกมันกระสอบ
มันจะซื้อแล้วเพิ่นก็ประหยัดเงินพี่น้องเอ้ยโอ้ยแดดเผากูฮ้อนแดด
ทอกกระสอบมัน
แดดพี่น้องเอ้ย
ไปทอกมาอะไรอ่ะ ฮ้อนแดดอะไรเลย
อิ่มแล้วปะ
แซ่บบ่ลูก
อิ่มละอิ่มละอิ่มละ
อิ่มแล้ว
เอออิ่มเลยเอื้อยกิน
สิไปไสบัดให้แม่ตักให้น้ำนะให้แม่ตักให้
ทำเยอะค่ะ
เอาเอาเอา อิ่มแล้วสิไปกินน้ำเต็มบ่อน้ำ
อืมนี่น้ำอยู่แล้ว
อิ่มแล้วว่าซั่นอืมไม่ตาเว้ย
น้ำพ้นเลยนะ
ไปอิงเด้อเด้อผนักนะ มันพาลงหันไปสิห้วย
อืม
อืม
นี่ยังไอ้เพื่อนกัน
นี่พาลูกชายมาเบิ่ง มาเบิ่งน้องเตามันเป็นอะไรเด้นะ
เออ
ไปบ่ไปเล่นน้องไอแท็ก
อืม
หึบ่เตา
นี่
ไปบ่ไปเล่นน้องไอแท็ก
ไปบ่เย็นเถอะเทียงานสิไปเนาะ
หึ
บ้านไปจะไปจากมา
อิ่มแหละอิ่มแล้วลูกพูดผิดเลยติ
ไปบ้านเนี่ยจะไปจากมาอีกคนออกมาหนังว่าจะมาเที่ยวหลุดฮักมันนะ
โอ้โห อืม
เอาเถอะ
สิเมื่อแล้วเด้อเตาเด้อ
อ่ะเมื่อ
เช้าเมื่อแล้วมันก็มากินต่อได้นี่นะ
อืม เดี๋ยว มาจะเมื่อแล้วก็รีบหนังกินแล้วได้ เสียงนะ
เป็นยังบ้านนี่ บ่
จังงององอแงบ่
อาบน้ำบ่บ่แม่จะอาบน้ำ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย
ดีๆป่าลูก
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเลย ถ้าผิดพลาดใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ป้าจะมีพาไปอันน้ำไป
สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
น้อง